นกอินทรี
อันนี้อะไร อันนี้อะไร ยีราฟ ยีราฟเหรอ
เบ็ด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 
อันนี้อะไร
กับกับเบ็ดเบ็ดกับ
แก้ว
แก้วปี
อันนี้อะไร
นกเขา
เฮ้ยดูเถา ไหนปลาอยู่ไหน มีปลาไหม หาปลาให้หน่อย อันนี้ปลาโลมา อันนี้ปลาหมึก
นี่ปลาหมึก
ปลาหมึก อันนี้อะไร
ดูเขา
ดูเถา อันนี้อะไร
เนี่ยอันนี้อะไรตา
อันนี้อะไรจ๊ะ
ถุงเขา
ถุงเท้าโอ้
ถุงเท้า
ใครเห็น
ช้างอยู่ไหนนอช้างอยู่ไหนนอ
ใครเห็นช้างไหม
ไม่เห็น
หาดูดีๆ อันนี้อะไร
นี่ช้าง
ดูจักเสย
แล้วอันนี้อะไร
ลิง
ลิง อันนี้อะไร กบเนี่ย ใช่ โอเค เก่งมาก กบ เนี่ยกบ เนี่ย
เนี่ย
รถอยู่ไหนรถอ่ะ
ไม่รถ นู่นนี่
เนี่ยรถอยู่นี่เหรอ เอามาให้หน่อย เอารถมาให้หน่อย
ไม่เจ็บ
ขอบคุณจ้า อ๋อ รถจี๊ปรถจี๊ป
เนี่ยเดี๋ยวกินเลย
อ้าว ไก่ไก่ ไก่ไก่อยู่ไหน ไก่ โอ้โห เก่งมาก ไก่ อันนี้อะไร อันนี้อะไรนะ
มาปุ้งปุ้ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เสียงดังปุ๊บเลย
ไก่มันร้องไง
ปุ๊บ
กุ๊ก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 อันนี้อะไร อ้าวไม่เอาไม่โยนแค่
เป็ดร้องยังไง ช้างล่ะ
ช้างพี่
เต่าร้องยังไงเต่า
นี่ดาว ดาวนี่ค่ะนี่
นี่มันทำหัว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มันทำหัว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไอ้กดหนูจะเอากดหนูจะ
มันไม่มีแบตหมดอ่ะ เปิดไม่ติดเลยแบตหมดอ่ะ เนี่ยแบตหมดอ่ะกดไม่ได้เลย
ถ้ากด
กดไม่ได้เลย
กด
โอ้จะอย่างนี้เหรอ
รัด มันกดให้เอง
เดี๋ยว ดูถ่านก่อน
อัพอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมปี
อะไร
อันนี้อะไร
อะไร
นกแก้ว นกแก้ว
เนี่ย
เนี่ยนกแก้ว นกแก้วเนี่ย
ทำไม
เอาตั๊กแตนตั๊กแตน เห็นไหม
ตะแกรง
ตั๊กแตนเนี่ยเนี่ยตั๊กแตนเนี่ย
ตะแกรง
ตั๊กแตนเนี่ย มะม่วงมะม่วง มะม่วง โอเค มะม่วง โอ้อันนี้ส้ม
ตุ้มเบี้ยว
จมเปรี้ยวเปรี้ยวเลย เห็นเสือไหมเสือ เสืออยู่ไหนอะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเสือเนี่ย โอ้ เก่งจังเสือร้องไง อะไรอีกนะ อันนี้อะไร อันนี้อะไรอะไร
เดียว
กวาง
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 กระโดดปุด
อันนี้อะไร ตะเกียบสิตะเกียบตะเกียบ อันนี้อะไร กรรไกร
ตาละ
ตัดผมเหรอ
อืม
กรรไกรตัดผมโอเค